เหมือนดินกับฟ้า พี่หนุ่มชาวนาไม่อาจลงมารักเจ้า น้องเป็นเช่นฟ้า ลงมาคุกเข่า ให้ชมเพียงเงา ชั่วครั้งชั่วคราวก็ไป ไม่วายถวิล อ้าว โอ้ ลืมคาวตัวนี้ กำลังถ่ายคลิปอยู่พี่น้องเอ้ย ครับ สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ฮวกหางดำแฟมิลี่ของเฮาก็สิพาพี่น้องมาเก็บเห็ดครับพี่น้อง <laughs> เก็บเห็ดอยู่เฮือนนี่แหละครับพี่น้อง ไปเบิ่งว่ามันสิออกบ่มื้อนี้ครับ นี่คือป่ายางที่ปลูกไว้นะครับ ปลูกได้หลายปีแล้ว ปลูกตั้งแต่ปี 2555 เนี่ยครับ เอามาพันธุ์มาตั้งแต่พุ้นแล้วครับ วัดป่าซำคูน น้ำโสมครับ สมัยเป็น ผอ. อยู่พุ้นเนาะ ครับ หลังเกษียณมาแล้วก็ปลูกไว้ครับ มื้อนี้สิพามาเบิ่ง เพิ่นว่าเห็ดออกทั้งภูทั้งผาพุ้นละ เนี่ยตรงนี้ยังบ่ทันเข้ามาเบิ่งจักเทื่อครับ เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งนำกันครับ ว่ามันสิออกบ่นะครับ นี่คือป่ายางครับ ก็มีบ่หลายครับ 30 กว่าต้นนะครับ ปลูกไว้ เข้าไป เข้าไปเลย ไปดู เฮ้ย มีบ่ มีบ่ เฮ้ย เจอแล้ว ครับ กลุ่มแรก โอ้โห เป็นเห็ดถ่านนะครับ นี่ เห็ดถ่าน เห็ดถ่านนะครับ เป็นจุ่มเป็นยุ่มอยู่นะครับ ต้องเบิ่งดีๆครับ อยู่ในใต้ใบตองครับ มีไหมเนี่ย โอ้ ตัวนี้ก็เน่าแล้ว จนเน่าแล้ว เมื่อวานก็บ่ได้มาเบิ่งพี่น้องเอ้ย เน่าเบิดเลย เน่าเบิดพี่น้อง เอ้า มันก็ได้เป็นเชื้ออยู่มั้ง ครับ ครับ โอ้ เห็ดถ่าน เน่าแล้วครับ เน่ากันไว้นี่ละ ไว้เกิดต่อไปเนาะ ไว้มันเกิดต่อไป ก็ได้ดีก็มาเก็บไปแกง แบบนี้บ่ อู้ กลุ่มหนึ่งครับ อันนี้ก็เน่าคือกัน โอ้ เสียดายบ่ได้มาเอาเมื่อวานนี่เนาะ มาเอาก็สิได้กินหลายอยู่นี่ นี่ครับกลุ่มหนึ่ง โอ้ กลุ่มนี้ก็เกิดหลายนะครับ นะครับ ยามมันเกิดมันก็สิเป็นสั้นเป็นหมู่จั่งซี้ล่ะครับ นี่คือเห็ดถ่านครับพี่น้อง ถ่านเห็ดหน้ามุมหน้าเมา มีหลายเห็ด ดอกหนึ่ง โอ้ย ซุ่มหนึ่งครับ แล้วมาหาก็เปิดนำใบตองนะครับ ตรงคุใบตองยาง นี่ในใต้ป่ายางครับพี่น้อง ครับ โอ้ เอา ระวังอย่าเหยียบ อ้าว มาเบิ่งทางพี้นำพี้ โอ้ พี้ก็เกิดพี่น้องเอ้ย เกิดไปคู่หม่องคู่บ่อน ครับ เก็บเบิดคู่ดอกก็สิได้แกงอยู่ดอกพี่น้อง พี้ โอ้ เกิดจนเน่ายายก็มาเบิ่งจักเทื่อ หาเก็บแต่ไกลๆ อยู่ภูพู้นนะ เฮือนเจ้าของเกิดก็บ่มาเก็บ เน่าถิ่มเบิดแล้วครับ เน่าก็บ่เป็นหยังพี่น้อง มันก็เก็บไว้มันเป็นเชื้อปีต่อไป กินอีกนะครับ มันก็สิเกิดอยู่ใต้ใบตอง โอ้ พี้ พี้ เกิดไปแฮงหลายพี่น้อง นี่ปลูกเองครับพี่น้อง เห็ดปลูกเอง เห็ดปลูกเอง นี่ ดอกใหญ่ครับ จะดอกจั่งซี้แหละครับพี่น้อง นี่คือเห็ดที่เกิดจากป่ายางปลูกเองนะครับ ครับ ครับ ให้มันเก็บเบิดคู่ดอกอีกก็ได้แกงบักใหญ่พุ้นล่ะครับนี่ มีบ่ทางนี้ ครับ สิมีเห็ด มีเห็ด ฝอยเห็ด ตามธรรมชาติเกิดขึ้นนำครับ ฝอยเห็ดเฟเกิดเบิดครับ คือต้นยางนะครับ ยางที่ปลูกไว้ครับ โอ้ คือสิได้หลายอยู่ จ่งพวกนี้ไว้เป็นพันธุ์ปีต่อไปครับพี่น้อง โอ้ จนเน่าจนนั่นเบิดนะครับ เกิดสิอยู่ใต้ใบตองสิล่ะพี่น้องเอ้ย เปิดหาในใบตองครับ หาในใบตอง พี้ โอ้ เน่าเบิดเลย เน่าเบิดแล้ว เน่าเบิดแล้ว เอามาเก็บดู เทื่อหลาย นี่ เน่าเบิด ครับ ไปท่านปลูกก็มาปลูกครับพี่น้อง ต้นยาง มีประโยชน์หลายนะครับ นอกจากให้อากาศดีบริสุทธิ์แล้ว ใต้ป่ายางก็ยังมีโอกาสได้กินเห็ดกินหอนครับ สิ่งที่มีประโยชน์ เอาปลูกกินก็บ่มีสารพิษอิหยังมาเจือปนครับ คันมีสารพิษเห็ดบ่เกิดครับพี่น้อง ครับ โอ้ ครับ คลิปนี้ก็เอาส่ำนี้ก่อนพี่น้อง ขออำลาพาจากพี่น้องเฮาไป พี่น้องอยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมมุ่งมาดปรารถนา ใหญ่ปานยุงสูงปานฟ้า <laughs> เจริญเจริญครับพี่น้องครับ โชคดีจนกว่าจะพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ